ผมชื่อวงฮุยซุย มาจากมาเลเซียครับ ผมทำงานชิปปิ้งครับ ผมอยู่ที่มาเลเซียชายแดนที่ปาตังเบซาครับ เป็นมะเร็งครับ เรื่องมะเร็งเนี่ยผมมี ประสบการณ์อยู่ที่ผมอยู่แล้วเพราะว่าทำไมผมเคยเป็นมาตั้งหลายครั้ง ผมเคยเป็นมะเร็งอยู่ที่ 1994 อยู่ที่กงขุมไม่จมูก ใช่ไหม หลัง 10 ปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปอดผมครับ ปอดผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางกรุงเทพครับ ร่างกายแกไม่ค่อยสบายอยู่ ใช่ไหมบางทีมันก็เจ็บ บางทีมันก็เป็นหวัดใช่ไหมส่วนมากแกเป็นหวัดเยอะถ้าอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ 7-8 วันเป็นเกือบเต็มใช่ไหม หวัดแล้วก็แกก็ร่างกายก็อักเสบเลย อักเสบแล้วก็เจ็บหลังเสร็จแล้วประมาณสักทนได้ประมาณสัก2 ปีเสร็จไปตรวจอีกใช่ไหม CA แกก็ค่อยๆขึ้นถึง สูงที่สุดประมาณอยู่ที่ 50 แล้ว ผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับ สิงคโปร์ไปรักษาเสร็จใช่เปล่า รู้สึกว่าก็ไม่ดีเหมือนกัน ใหม่ๆแกดีอะ ใส่พัก 4 เดือน หลัง CA แกลงถึง 1.8 ครับ 2 เดือนนี่นะยังไม่ถึงทีแกก็ค่อยๆขึ้นกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ผมก็คิดว่าแก แย่ไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง แก มาถึงที่ต่อมน้ำเหลืองอีกครั้งหนึ่ง ต่อมน้ำเหลืองของเรานี่นะ ผมไม่คิดว่าจะรักษายากนะ ต่อมน้ำเหลืองเสร็จแล้วหมอก็บอกไปฉายแสง ไม่แกบอกว่าเริ่มอย่าไปที่ฉายแสงไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแกมาที่กระดูก มาอยู่ที่กระดูกซี่โครงอะอีกลามอีกไปอยู่ที่รู้สึกว่าเรียกไอ้รู้ที่คล้ายๆเนื้ออยู่ที่ไข่ ใช่หมอก็สั่งว่าไปไม่เลเซอร์ รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว CA ก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่ 18 กว่ากินอาหารเสริมมาทั้ง 10 กว่าปี
อ๋อหมายถึง
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคยกินอ่ะ
ของประเทศอะไรบ้างครับ
โอ้อเมริกามั่ง ญี่ปุ่นมั่ง ทางที่ เพราะยุโรปมั่งอะไรมั่งมันมีอาหารเสริมดีๆก็เพิ่งเอามาแนะนำผมเสริมหมดไม่ได้ผลเลยแกผลแกอาจจะแกน้อย ผมก็ไปเจอที่ทางที่สิงคโปร์เนี่ยเพื่อนมันแนะนำกิน อาหารเสริมอีกชนิดไม่ชนิดกัน ที่เรียก น้ำมังคุด ผมเมื่อเอามากินรู้สึกว่าแกทำให้ร่างกายเราไม่เจ็บนะ หวัดก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆผมเคยทำน้ำมังคุด ขายอยู่ที่ร้านทั่วๆไปอะ
แล้วเป็นยังไงฮะ
ก็รู้สึกว่าไม่ได้ผลเท่าไหร่ ศูนย์วิจัยทางมังคุดแก รู้สึกว่าแกผลเร็วกว่าเยอะๆครับ กลับมาอยู่ที่หาดใหญ่ใช่ไหมผมก็ไปเจออยู่ที่ร้านขายโชห่วย แกก็มี น้ำไอ้พวกนู้นด้วย ผมก็ซื้อกับ มากินอีกครั้งหนึ่งกินรู้สึกว่าร่างกายก็เปลี่ยนแปลงเหมือนตั้งเยอะจริงว่ายิ่งมายิ่งดีขึ้นผมหลังก็เอามาดูที่ขวดแกมีเขียน แกผลิตอยู่ที่ลำพูนหลังแกมีโทรศัพท์ด้วยที่ขวดทางนู้น ใช่เปล่าผมก็ ให้ลูกสาวผมโทรช่วยโทรมาถาม ใช่ไหม ถามเสร็จแล้วผมก็บินขึ้นมาที่กรุงเทพอยากรู้ ที่ อาหารเสริมนี่ จริงๆมันช่วยได้ร่างกายเยอะไหมก็มาเข้าใจแกก็มี ขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูลรู้สึกว่า รวมกันเอ็นี่แล้วร่างกายก็ยิ่งดียิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งผมทำแคปซูลประมาณนี้6 เม็ดครับ
วันละ6 เม็ด
ใช่เช้าใช่เที่ยวเช้าเที่ยงเย็นน้ำก็ประมาณวันละ2
3 เวลา
ขวดผมก็อยากรู้ว่าร่างกายเราหายจริงหรือเปล่าไปแพทสแกนอีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายได้ CA ก็ลงละเหลือ 3.8 ครับ ผมก็งงนะ ใช่ก็แพทสแกนออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะแล้วหมอก็บอกกับสั่ง2 เดือนไปดูอีกครั้งหนึ่งดูที่จริงๆก็แกหายบอกครับรู้สึกว่าเรื่อง มังคุดนี่นะ แกมีช่วย ที่ร่างกายมันเสริมสร้างขึ้นมาให้เราสุขภาพดีขึ้นมาตั้งเยอะนะ ตั้งแต่ตาถึงทุกผมคิดอาจจะมัน ช่วยได้ตั้งหลายอย่างคนไทยเก่งมากครับ ก็ต้องขอบใจที่อาจารย์นี่มันเป็น หมอด็อกเตอร์เนี่ยแกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่วยครับ